มาถ่ายรูป มามาถ่ายรูป
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ มื้อนี้ค่ะน้องคำแพงก็เตรียมตัวจะไปโรงเรียนแล้วเนาะเช้าของวันศุกร์ วันที่ สามสิบเอ็ดพฤศจิกายนเอ่อพฤ <laughs> พฤษ
ขนม
พฤษภาคมเนาะค่ะ เอฟ ซี
ขนม ขอตั้ง
ขอตังขอตังไปอะไรลูก
ขนม
ไปขอตังย่าสิย่ามีตังเยอะนะ
อุ้ม
คำแพงก็เดินเก่งๆไปเอาเลยย่าขอตังหน่อยซื้อนมไปเรียนจ้ะ เด้อ จ่ายย่าด้วยเด้อ ไป
ขนมดี
จ้าเดี๋ยวแม่พาไปซื้อนมบีมขอตังย่า ไป
อุ้ม
ไม่ต้องอุ้มหรอกเดินไปก็ได้ นะคะ คำแพงแกงส้มวันนี้วันศุกร์ใส่ชุดมะฮ่อมนะใส่ชุดอีสานพื้นบ้าน
แม่
นี่ค่ะคำแพงเมื่อคืนนี้ฝันดีไหม ไม่ฝันบ่ ยิ้มหวานหน่อย ไม่ยิ้ม เป็นอะไร หน้าบูดจังเลยอารมณ์ไม่ดีเลยวันนี้น่ะ จะไปหาเพื่อนไหม ไปไหมหาเพื่อนโรงเรียนไหม
ขนม
จ้าซื้อนมแล้วไปหาเพื่อนเนาะ แบ่งเพื่อนด้วยเด้อ
ขอตังค์ด้วย
<coughs> ขอตังค์ด้วย เอาจากบาทจะเอาจากบาทตังค์นะ อืม <coughs> แพงจะเอาจากบาทไปขอตังค์ย่าเร็ว
มามา
เออมามามาไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวดึงมือแม่อยากให้แม่พาไป ไหนไหนนั่นย่าอยู่นั่นน่ะไปสิ
แม่ขอตังค์หน่อย
เออย่าขอตังค์หน่อยไปใกล้ๆย่าไม่ได้ยินเสียงย่าย่าอันคุยโทรศัพท์อยู่ ไปเร็วๆ ไปใกล้ๆย่า
ขอตังค์หน่อยที
โอ้ก็ไปขอใกล้ๆย่านู่นเนี่ย ย่าไม่ได้ยินย่าคุยโทรศัพท์อยู่ <coughs> ไปหาย่าเอานู่นย่าไม่ได้ยินคำแพงพูด ไปสิ ไปสิไปหาย่าสิ เอาลูกชิ้น <laughs> เออลูกชิ้นอย่ามาใกล้เขา ไปสิไปไปสิ ไปสิ
ไม่ไม่เอาเลย
ไม่เอาปู่อยู่ไหมนั่นไปดูซิปู่อยู่ไหม ขอตังค์ปู่ไป ขอตังค์ปู่ก็ได้ไป ปู่อยู่ไหมไปดูสิปู่อยู่ในบ้านไหม นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญกะ ต้นคลิปแม่เพ็ญก็จะเอาคำแพงแกงส้มเนาะภาพคำแพงแกงส้ม ก่อนจะไปโรงเรียนมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งคลายเครียดกันก่อนเนาะแล้วก็มาเบิ่งผลแนวทางฮานอยของเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นอยพิเศษบนออกเจ็ดสองหนึ่งล่างออกหนึ่งเเจ็ด นอยปกติบนออก เก้าสามสอง ล่างออก แปดเก้า เนาะและนอย วี ไอ พี บนออก สองศูนย์สอง ล่างออก หกสอง ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะแม่เพ่นไปหาปูสี่สิบ เอ่อ เอาแม่นตัวเนาะ แม่เพ่นอันไปหาปูสี่สิบ ปูสี่สิบเพิ่นนั่น เพิ่นว่าฮานอยวันนี้เน้นสองตัวเดียวรูดไปเลยเนาะเพิ่นบอกแม่เพ่นแม่เพ่นว่าปูเพ่นบ่เคยซื้อเลขรูดจักเทื่อซื้อแต่จับโตอ่าตัวที่มันจับคู่มาแล้ว เอาโตจับคู่มาซื้อบ่เคยอันรูดจักเทื่อสิแน่ ปู่ว่ายังไดเมื่อวานนี้ก็สองมาแน่นอนมาทั้งสามน้อยให้เพิ่นอีหลีเนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ของเพิ่นจับคู่กับเขาอยู่ค่ะเนาะเพิ่นบอกแม่เพ่นจังซั่นแหละแม่เพ่นก็ว่าสองสิเอาสองหยังใส่ละปู่ว่าซั่น เนาะ ปู่ว่า ฮานอยวันนี้สองตัวเดียวเพิ่นว่าเนาะบอกแม่เพ่นเมื่อวานนี้ก่อนจะกลับบ้านค่ะ แม่เพ่นว่าปู่สองหยังล่ะสิเอาสองหยังใส่แม่เพ่นอันอ่าเพ่นบ่เคยอันรูดฮานอยจักเที่ยเด้ว่าซั่นซื้อแต่โตจับคู่ว่าซั่นเว้ากับปู่เนาะ เอามาเบิ่งผลฮานอยของเซียนโคราชก็ ก่อนเนาะค่ะ เซียนโคราชเมื่อวานนี้ให้แปดกับเก้าตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันเนาะจับคู่บอเข่าค่ะเนาะนี่ค่ะแปดเก้านอยปกติเนาะค่ะมาด้วยกันเลยแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของพี่พหัสเมื่อวานนี้แตกบนแตกล่างนอยพิเศษเนาะค่ะผู้ใดตามของพี่พหัสเมื่อวานนี้เนาะได้สวยๆไปเลยค่ะเนาะเมื่อวานนี้ของพี่พหัสให้แปดกับหนึ่งตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวค่ะจับคู่เข้าที่ หนึ่งสองหรือว่าสองหนึ่งบนของนอยพิเศษและหนึ่งเจ็ดตรงๆล่างของนอย พิเศษคือกันเนาะค่ะนอยพิเศษเด้งบนและล่างเลยเนาะของพี่พหัส ส่วนนอยปกติก็เข้าที่แปดเก้าล่างตรงๆค่ะของพี่พหัสเมื่อวานนี้ทำผลงานได้สวยขนาดเนาะค่ะ เอฟ ซี เอามือนี้ตามต่อกันทั้งฮานอยและลาวเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพนด้วย แล้วก็ของเซียนอุดรเมื่อวานนี้วิ่งลูดฮานอยสามกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเข้าที่สามตัวเน้นเนาะแล้วก็จับคู่เข้าที่สาม สองตรงๆบนของนอยปกติค่ะเข้าหนึ่งนอยเนาะของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ ส่วนของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ให้มาหนึ่งกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะนี่ค่ะของเซียนเชียงใหม่ก็เด้งบนล่างคือกันค่ะ เอฟ ซี เนาะของเซียนเชียงใหม่ก็เด้งบนล่างนอยพิเศษคือกันกับของพี่พหัสเนาะก็คือหนึ่งสองเนาะเลขออกสองหนึ่งตัวกลับบนของนอยพิเศษและหนึ่งเจ็ดตรงตรงล่างของนอยพิเศษเนาะกระเด้งบนล่างคือกับของพี่พหัสเลยเนาะตัวเลขคือกันค่ะและศูนย์สองนอย วี ไอ พี เนาะเนี่ยค่ะของเซียนเชียงใหม่เด้งบนล่างนอยพิเศษและมาเข้านอย วี ไอ พี อีกหนึ่งนอยเนาะค่ะถ้าผู้ใดได้ละก็หยุดก็ได้เนาะค่ะ เอฟ ซี บ่ต้องตามดอกค่ะเนาะ ถ้าได้แล้วก็หยุดแม่เพ็ญแนะนำให้หยุดเนาะค่ะ ได้สมมุติได้น้อยพิเศษแล้วก็หยุดถ้าว่าบ่ถูกเฮาก็ตามต่อก็ได้บ่เป็นหยังแล้วแต่เนาะแล้วแต่ เอฟ ซี ให้เบิ่งเอาพิจารณาเอาค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเด้อจ้ะเนาะ เอฟ ซี เอาได้ผลฮานอยเมื่อวานนี้แล้วค่ะมาเบิ่งตัวเลขของวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้วันสุดท้ายของเดือนแล้วเนาะค่ะมื้ออื่นเป็นมื้อที่ เอฟ ซี ทั้งช่องเตรียมตัวมาลุ้นรัฐบาลไทยหวยใหญ่ของเราเลยนะคะผู้ใดเด้เนาะจะได้รางวัลที่หนึ่งของมื้ออื่นนี่เนาะงวดที่แล้วหลายๆคนเนาะหลายๆจังอันที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะแต่เฮาบ่ถูกจักเที่ยมีแต่เพิ่นถูกค่ะเอาฮานอยวันนี้สามสิบเอ็ดของพี่พหัสเนาะวันที่สามสิบเอ็ดของพี่พหัสให้มาวิ่งลูดบนล่างสองกับเก้าเนาะฮานอยวันนี้ก็จะเน้นไปที่สองรองเก้าจับคู่ให้สองสี่สองแปดสองเก้าสองหก เก้าสามเก้าสี่เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหกเน้นที่สองสี่สองแปดสองเก้าและสองหกค่ะนี่ค่ะแนวทางฮานอยวันนี้ของพี่พหัสวิ่งลูดบนล่างสองกับเก้านะคะตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่สองรองเก้าค่ะจับคู่สองสี่สองแปดสองเก้าสองหกเก้าสามเก้าสี่เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหกเน้นที่สองสี่สองแปดสองเก้าและสองหกค่ะเนาะเอาเมื่อวานนี้ผู้ใดถูกน้ำเพิ่นกะขอเสียงเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะให้ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์นั่นแหละเนาะเอามาต่อที่ของเซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดแปดกับเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี เซียนอุดรให้มาวิ่งลูดวันนี้แปดกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เก้ารองแปดจับคู่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแล้วก็แปดสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามแล้วก็เก้าสี่มื้อนี้เน้นไปที่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามและเก้าสี่เนาะค่ะฮานอยแม่นๆของ เซียนอุดรวันนี้วิ่งลูดบนล่างแปดกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เก้ารองแปดจับคู่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามแล้วก็เก้าสี่เน้นที่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามและเก้าสี่เด้อจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เซียนอุดรทำผลงานออกมาได้หนึ่งน้อยก็คือสามสองตรงๆของน้อยปกติเนาะวันนี้มาลุ้นกันต่อค่ะเอา เอฟ ซี ทางช่องมาแคปหน้าจอของเซียนอุดรและฮานอยของพี่พหัสวันนี้ค่ะวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดกันเด้อค่ะแคปหน้าจอเอาแล้วเดี๋ยวแม่เพ่นจะพาไปต่ออีกสองเซียนนะคะฮานอยแม่นๆค่ะแคปหน้าจอได้หรือยังเนาะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะไปต่อกันค่ะ <coughs> คันข้อยับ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 จะเป็นอย่าง มันขั้นข้อเนาะ แล้วก็มาต่อของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ฮานอยเซียนเชียงใหม่ก็ให้มาสองกับสี่ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่สองรองสี่เนาะจับคู่ให้สองสี่สองแปดสองเก้าสี่ห้าสี่แปดสี่เก้าค่ะ เน้นที่สองสี่สองแปดและสองเก้าเด้อจ้ะเนาะนี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ก็ผลงานออกมาดีมาสวยมางามหลายเนาะบนล่างเด้งบนล่างน้อยพิเศษ แล้วก็แตกสองน้อยเนาะเอาแนวทางเซียนเชียงใหม่วันนี้มาต่อกันที่สามสิบเอ็ดเนาะหลังจากเมื่อวานนี้มีผู้มาแล้วก็ดีใจน้ำค่ะ วิ่งลูดบนล่างสองกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สองรองสี่จับคู่สองสี่สองแปดสองเก้าสี่ห้าสี่แปดสี่เก้าเน้นไปที่สองสี่สองแปดและสองเก้าเด้อจ้าเนาะได้แล้วเนาะฮานอยเซียนเชียงใหม่ค่ะ ไปต่อค่ะ เอฟ ซี <coughs> ของเซียนโคราชค่ะ วันนี้เซียนโคราชให้มาหนึ่งกับศูนย์เนาะตัววิ่งตัวลูด ก็จะเน้นไปที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่สี่อ่าศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สามเน้นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าและหนึ่งสี่เด้อจ้าเนาะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยแม่นๆของเซียนโคราชวันนี้วิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สามเนาะเน้นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าหนึ่งสี่เด้อจ้าเนาะอ้าว เอฟ ซี ทางช่องมาแคปหน้าจอเอาแนวทางของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่วันที่สามสิบเอ็ดกันเลยเนาะของพี่ประหัสและเซียนอุดรก็ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้แคปหน้าจอไปแล้ว ก็คลิปสุดท้ายแล้วเนาะแม่เพ่นก็ขออวยชัยให้พร เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วก็เซียนทุกๆเซียน จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ แล้วก็อ่าเดือนนี้วันนี้วันดีสิ้นเดือนแล้วขอให้ทุกคนโชคหมานเฮงเฮงปังปังทรงเดือนเนาะแล้วก็ต้อนรับเดือนใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างเด้อเนาะทั้งการงานทั้งการเงิน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามากันแล้วกันค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เนาะกับอีกหลายๆเซียนหลายๆอาจารย์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ